จะนั่งบนเก้าอี้ จะนั่งกับพื้นนั่งพับเพียบ จะนั่งขัดสมาธิ ขอให้นั่งได้สบายๆหลับตาเบาๆเวลาลืมตาเรามองข้างนอก ตาเนื้อที่เรามองเราเห็นหมดข้างนอก แต่ให้หลับตาเพื่อมองดูข้างในคือดูใจ กำหนดรู้ลงไปที่ปลายจมูกสองข้าง สังเกตดูเวลาเราหลับตาสังเกตดูว่ามีความรู้สึกที่ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้แหละสำคัญ พอเรานั่งตั้งกายให้ตรงแล้วกำหนดในใจว่าต่อไปนี้เราจะตั้งใจปฏิบัติ จะเจริญกรรมฐานภาวนา แล้วเราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเวลาเราหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะให้ทำสติตามรู้ลมหายใจเข้ายาวไป จนลมหายใจของเราไปไหนไม่ได้แล้วเราก็หายใจออก เวลาหายใจออกก็หายใจออกช้าๆส่งลมมาเรื่อยๆจนลมหมดแล้วออกไม่ได้แล้วไม่มีที่ออกก็หายใจเข้า รับลมเข้าไป ให้ทำสติรับรู้การเข้าออกของลมหายใจ สัก 2-3 ครั้ง สบายๆครั้งสุดท้ายเมื่อเราสูดลมหายใจเข้าลึกๆยาวๆแล้ว ก็ปล่อยเข้าธรรมชาติ สังเกตดูลมหายใจเนี่ยมันเป็นชีวิตของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะหญิงหรือชายจะอยู่ในฐานะอย่างไรสภาวะอย่างไร เรามีลมหายใจแห่งชีวิตที่โอกาสทำความดีทำได้ เพราะว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องของจิต กายก็เป็นองค์ประกอบ แต่จะสำเร็จได้ต้องอาศัยนี่แหละ ตัวรู้ทั่วพร้อมก็คือใจหรือว่านามธรรมนั่นเอง แต่นั้นกายกับใจเนี่ยเนื่องกันอยู่เราก็เลยอาศัยส่วนกายที่มีเรียกว่าลมหายใจมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ อาศัยสำหรับการปฏิบัติภาวนากรรมฐาน การที่เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆดึงลมหายใจเข้าลึกๆยาวๆนั้นเขาเรียกว่าฝังกรรมฐาน หรือว่าฝังสมาธิลงไป นี่คือส่วนของ กาย ร่างกายตนตัวเจ้าของตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ปลายเท้าจดศีรษะ แล้วก็ลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่ากายละเอียด ส่วนของนามหรือว่าใจนั่นแหละ สำคัญด้วย หรือรูปกับนามหรือว่ากายกับใจจะมีกายอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จประโยชน์ จะมีใจอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จประโยชน์ สองส่วนนั้นต้องมีส่วนที่จะทำไปด้วยกัน ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีลมหายใจก็จริงเราต้องมีใจ ของเราด้วย ใจก็คือมนธาตุหรือมโนธาตุในความรู้ก็มีแท้ที่แค่รู้คิดรู้นึกเท่านั้นเอง เราก็เลยต้องมาฝึกเขา ฝึกให้เขามีหน้าที่ให้เขาคิดเป็น ไม่งั้นเราจะ คิดแล้วเป็นทุกข์ การที่เรามาฝึกปฏิบัติกรรมฐานภาวนา ก็เพื่อจะให้รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิดที่ออกมาจากจิต ถ้าเขาไม่ได้ฝึกเขาจะคิดปรุงแต่งแล้วก็ทำให้เราทุกข์ แม้ที่สุดทำให้เราสุขก็ได้ทำให้เราทุกข์ก็ได้ แต่ถ้าเราฝึกเขาดีแล้ว จิตที่ฝึกดีแล้วนี่แหละจะนำความสุขมาสู่เจ้าของ คำว่าสุขในที่นี้ก็คือสุขที่เกิดจากความสงบในจิต ความสงบในจิต แล้วเราก็เลยมาต้องมาปฏิบัติ หน้าที่อุบายง่ายๆก็คือมองกำหนดรู้ลงไปที่ลมหายใจเข้าหายใจออก นั่งให้ท่าสบาย ขั้นแรกก็เรียกว่าฟังกรรมฐานนั่นเอง ขั้นต่อมาก็คือดูลมหายใจเข้าออก จะเข้ายาวก็รู้ จะออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ ลมหายใจจะหนักก็รู้ลมหายใจจะเบาก็รู้ เอาอะไรมารู้ล่ะเอานาม ก็คือตัวจิตนั่นเองให้มันทำหน้าที่ เอาสติมาคุมจิตก็ให้จิตไปดูที่ลมหายใจเข้าออก คือไปทำหน้าที่ เมื่อจิตมีหน้าที่มีงานทำ จิตก็จะไม่ วุ่นวะวุ่นวาย การงานของจิตก็คือนี่แหละ กำหนดเฝ้าลงไปที่ลมหายใจเข้าออก ส่วนท่านใดจะใช้หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ พุทโธพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธได้เหมือนกัน หรือจะพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกพุทโธทีๆ ทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้พุทโธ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 เพื่อไม่ให้จิตนั้นมีช่องออกไปเที่ยว เป็นการฝึกเหมือนกัน จะเป็นหายใจเข้ายุบหนอหายใจออกพองหนอกำหนดที่ท้อง ก็ได้ทั้งนั้น หรือว่าจะสัมมาอรหังกำหนดไปศูนย์กลางกายกำหนดเป็นลูกแก้ว เหนือสะดือขึ้นมา เหนือสะดือขึ้นมาแล้วมองดูแก้วใสอยู่ให้จิตนั้นอยู่ตรงนั้น ถ้าถูกจริต เป็นอุบายทำจิตให้สงบเพื่อเป็นบาทเป็นฐานให้ไปเจริญปัญญา ก็ได้ทั้งนั้น สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดก็เรียกว่าสมถกรรมฐานคืออุบายทำจิตให้สงบ เมื่อเราอยู่ตรงใดจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองก็มีความสงบ อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติของต้นไม้ ธรรมชาติของน้ำตก ถ้าเรามีความเป็นหนึ่งกับธรรมชาติเรามีความสงบปัญญาก็จะเกิด เพราะเกิดจากความผ่องใสแห่งใจในภายใน ธรรมะก็จะผุดขึ้น วันนี้เราได้มีโอกาสมาไหว้พระมาทำวัดสวดมนต์ภาวนามาเวียนเดินเทียน ในวันอาสัญหะ ธรรมชาติของป่าธรรมชาติของ ต้นไม้ ธรรมชาติของแสงเทียน บวกกับบรรยากาศ เหมือนกับสมัยพุทธกาล ถ้าเราน้อมจิตน้อมใจของเราเข้าไปนะอิ่มในบุญกุศลมันก็จะเป็นภาพตึงตราตึงใจของเราไป นึกขึ้นมาเวลาใดมันก็มีความสุข เราได้อยู่กับธรรมชาติอันร่มรื่นโดยเฉพาะใจของเราที่มีธรรมชาติ ธรรมชาติของใจก็คือธาตุของพุทธะ ธรรมชาติของใจที่มีเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมชาติชนิดนี้แหละเราต้องทำให้เป็นหนึ่งให้ได้ อุบายในการฝึกการปฏิบัติการขัดการเกลาก็เริ่มขึ้นที่ตรงนี้ นี่เป็นอุบาย อุบายโกศลก็คืออุบายที่ทำให้เรามีความสงบมีความสะอาดสว่าง มีความฉลาดในจิต นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อนั้นมาเรามาปฏิบัติมาภาวนามาสวดมนต์ไหว้พระ จุดประสงค์ก็คือตรงนี้เอง ทำอย่างไรถึงจะให้จิตของเราเนี่ย มีความรู้ตัวทั่วพร้อมมีความรู้ทั่วพร้อม เราก็ต้องมาฝึกเขา ให้เข้าใจว่าธรรมชาติของจิตนะเขาเป็นนักคิด เขาคิดดีก็ได้คิดไม่ดีก็ได้ ยิ่งเราคิดให้มันทุกข์มันก็ทุกข์คิดให้มันสุขมันก็สุข ถ้าเราไม่รู้จักวิธีคิดก็จะคิดแล้วทำให้ทำลายตัวเอง กลายเป็นความเศร้าหมองกลายเป็นความคิดในโชคชะตา ในชีวิตของเราทำไมเป็นอย่างนี้ จริงๆเราไม่ใช่เพิ่งเกิดมาเราเกิดมาข้ามภพข้ามชาติ หลายภพหลายชาติเราไม่รู้ว่าชาติใดชาติหนึ่งที่เรา เผลอพลาดไป ในชีวิตของคนเราเนี่ยชาติหนึ่งไม่ใช่ว่าจะน้อย มันมากเหลือเกิน ฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่วันนี้เรามีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม หน้าที่ของเราคืออธิษฐานจิตปฏิบัติกรรมฐานภาวนา เน้นลงไปที่จิต ว่าต่อไปนี้เราจะตั้งอกตั้งใจดูลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจเข้ายาวเราก็จะรู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจเข้าสั้นเราก็จะทำความรู้สึกตัวทั่วถึงว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกยาวก็จะทำความรู้สึกตัวทั่วถึงว่าลมหายใจออกยาว ลมหายใจออกสั้นก็จะทำความรู้สึกตัวทั่วถึงว่าลมหายใจออกสั้น ไม่ว่าลมหายใจจะออกสั้นออกยาวออกหนักออกเบา ทำสติตามรู้นี่แหละเรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน คำว่าอานาปานสติกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานที่มีลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ และอานาปานสติกรรมฐานนี่แหละ เป็นมงกุฎพระกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่พระสิทธัตถกุมาร หรือว่าพระสิทธัตถะตอนนั้นที่ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ได้อาศัยลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องรู้ของสติปฏิบัติธรรม จนกระทั่งบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็มีธรรมะมาบอกพวกเรา คือมาพูดเรื่องธรรมชาติมาพูดเรื่องอริยสัจ ก็คือความจริงที่เราไม่รู้ สิ่งที่มันมีอยู่แล้วนี่แหละใกล้ตัวเราที่สุดแต่เราปล่อยปละละกว้าง ท่านก็มาแจ้งให้รู้ว่าธรรมชาติชนิดหนึ่งนะมีอยู่ ให้มองให้ตามความเป็นจริง นี่คือตรัสรู้เรื่องอริยสัจ ที่เราได้ ก่อนที่เราจะไปเวียนเทียนนั่นแหละ ที่เรากล่าวคำว่ายังกินจิสมุทยะธัมมังสัมบันตังนิโรธธัมมันติ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับไม่มี ทุกๆชีวิต เมื่อเกิดแล้วต้องดับ เกิดแล้วต้องดับถ้าไม่เกิดก็ไม่ดับ เมื่อมีเหตุมีปัจจัยถึงเวลาถึงรอบต้องเป็น ไม่ว่าใครทั้งนั้น ฉะนั้นบัดนี้เราไม่มีโอกาสทำบุญกุศล เราก็มาทำภาวนาทำปัญญาให้เกิด เอาละเราจะตั้งอกตั้งใจว่าบุญกุศลใดที่เราทำทั้งหลายไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนๆก็ขออานิสงส์ผลบุญนั้นจงสำเร็จประโยชน์กับเรา ตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานบารมีตั้งสัจจะบารมี ตั้งขันติบารมีทั้งขั้นต้นขั้นกลางขั้นละเอียด ตั้งขันติบารมี ตั้งสัจจะบารมี นี่ตั้งวิริยะคือความเพียรเป็นบารมี นี่สติขันติ วิริยะ วิริยะสติขันติ เราทำแล้วเราจะเป็นประโยชน์กับเรา สิ่งที่ควรระลึกถึงเราก็กำหนดแล้ว เราสวดมนต์มาแล้วพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติ คือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าเป็นอารมณ์กรรมฐาน อันนี้แหละแก้วสารพัดนึก สิ่งที่มันผ่านไปแล้วเรียกคืนไม่ได้ สิ่งที่มันเป็นอนาคตมันยังไม่มาถึง พระพุทธองค์ท่านบอกสองส่วนที่เป็นส่วนผ่านไปแล้วส่วนที่ยังไม่มาถึง ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะมันไม่มีประโยชน์ แต่ท่านให้กำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันให้รู้เท่าทันจิต ชีวิตเราจะสงบเราจะพบความสุข ในชีวิตปัจจุบันนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละขณะนี้นี่แหละ สุขทุกข์ก็อยู่ตรงนี้แหละ ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรถึงจะให้รู้และเข้าใจ เราก็ต้องมองให้มันตามความเป็นจริง อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วทำจิตให้เกิดปิติในบุญกุศล น้อมตั้งสัจจะอธิษฐาน ถ้าเราอยากเกิดใหม่อาศัยบุญกุศลที่เราทำภาวนา เกิดมาใหม่ก็จะดีกว่าเดิม ถ้าเราไม่อยากเกิดแล้วก็ กำหนดลงไปที่ลมหายใจเข้าออกพิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์พิจารณาธรรมชาติ ธาตุดินน้ำไฟลม พิจารณาลงไปแล้วสอนให้เขาไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น สอนให้เขาถอนอุปทานขันธ์ห้าซึ่งเป็นตัวทุกข์ ให้คืนสู่ธรรมชาติให้พิจารณาด้วยธรรมตามความเป็นจริง ถ้าเราคิดอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าจิตก็จะปล่อยวาง ไม่สำคัญมั่นหมายในชีวิต เมื่อจิตปล่อยวางแล้วกุศลเจตนาส่วนนี้ ก็จะทำให้เรานี้ ได้มรรคได้ผล การเวียนว่ายตายเกิดการภพการชาติก็จะสั้นลงภพหมดไป นี่แหละคือเรื่องปฏิบัติกรรมฐานภาวนา และเป็นเรื่องที่เราต้องทำเองใครทำแทนกันไม่ได้ ภายนอกเราอาจจะช่วยกันได้พยุงกันได้ ประคับประคองกันได้ แต่ว่าภายในเรื่องของจิตของใจ เราไม่มีทางทำให้ได้ ลมหายใจของใครของใคร แม้เรื่องหยาบๆป้อนข้าวป้อนน้ำให้ได้แต่เคี้ยวต้องเคี้ยวเองกลืนต้องกลืนเอง นับภาษาอะไรกับลมหายใจเข้าออก จะรักกันขนาดไหนจะชอบกันขนาดไหน จะโปรดกันขนาดไหนแม้เจ็บไข้ไม่สบายใกล้ตาย ขอลมหายใจมาแทนกันหน่อยให้ได้แต่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ก็ตามเป็นพ่อก็ตาม รักยังไงปรารถนายังไงให้มีความสุขยังไง มีวิธีเดียวก็คือธรรมะ ให้รู้ความจริงของชีวิตและเอาหลักธรรมนำชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนสร้างกำลังใจให้เกิด ไม่ท้อถอย ต่อสู้จะต้องสู้ สู้กับอะไรสู้กับความจริงของชีวิตสู้กับใจตัวเอง อย่าท้ออย่าถอย นี่อิทธิบาทภาวนาแปลว่าคุณเครื่องสำเร็จประโยชน์ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนเอาไว้ คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อันนี้คือคุณเครื่องสำเร็จประโยชน์ ตั้งสัจจะบารมีเอาไว้ในกุศลผลบุญคุณงามความดี พอเราเกิดมาเราตั้งใจที่จะทำความดี เรายังมีโอกาสที่ทำความดี เราจะไม่ท้อไม่ถอย บุญกุศลใดก็ตามที่เราทำขอกุศลผลบุญนั้นจงสำเร็จประโยชน์กับเรา ขอให้เราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยกำลังใจที่ตั้งมั่น อันนี้แหละเรียกว่าสัจจะบารมี พูดให้จำทำให้จริง พูดให้จริงทำให้จำกับชีวิตของเรา ให้ฝังจิตฝังใจว่าเราจะต้องต่อสู้เราจะไม่ท้อถอย คุณงามความดีของเรา เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ใครทำให้เราไม่ได้ ไม่มีทาง เราต้องทำเอาเองทั้งนั้น ฉะนั้นบัดนี้เรามีกำลังใจแล้ว สถานที่ก็มีแล้วคือตัวของเราเอง ลมหายใจของเราก็มีแล้ว อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งกายและใจเราก็มีแล้ว ใจที่สมบูรณ์ใจที่พร้อม เราก็มาปฏิบัติหายใจเข้าก็กำหนดรู้หายใจออกก็กำหนดรู้ อันนี้แหละ สิ่งสำคัญ ธรรมชาติของใจเขาอยู่นิ่งไม่ได้ ใจเขาอยู่นิ่งนิ่งเขาอยู่นิ่งไม่ได้ยิ่งไม่ได้ฝึกเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้ นะเขาเป็นนักคิดเขาเหมือนวอกเหมือนลิง เขาจึงเรียกว่าจิตนั้นนะธรรมชาติกลับกลอก ธรรมชาตินั้นชนิดหนึ่ง นะเขากลับกลอก เขาอยู่นิ่งไม่ได้เหมือนวอกเหมือนลิง เขาจะมีสติปัญญา ท่านจึงเปรียบว่าจิตนั้นเหมือนเด็ก สติปัญญาเหมือนพ่อเหมือนแม่ พ่อแม่ก็คอยสั่งสอนอบรม จิตนั่นเอง เหมือนกับ คนที่ฝึกลิง ฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกใหม่ๆเขาก็ผูกเชือกซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ ดุบ้างตามใจบ้างดุบ้างตามใจบ้างจิตของเราก็เหมือนกัน เมื่ออ่อนโยนควรแก่การงานมันก็ง่ายในการฝึกต่อไปก็ฝึกง่าย ไม่ลำบาก นะลิงก็สามารถเล่นละครได้ นะ จิตที่ฝึกดีแล้วเหมือนช้าง ก็สามารถลากซุงได้เหมือนเสือเหมือนนกแก้ว เขาก็สามารถที่จะมาเล่นกับคนได้แสดงให้คนดูได้ปลาโลมาเขาก็ฝึกได้ ทำไมเขาฝึกได้ นั่นแหละเพราะเขาใช้ภาษาของใจ จิตที่มีเมตตาธรรมฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีก นี่ เมื่อเขาฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆก็เกิดความชำนิชำนาญใจเราก็เหมือนกัน ฝึกบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆ เราสูงกว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ที่กล่าวมาทั้งหมดแม้เก่งยังไงก็ตามฝึกให้เก่งยังไงก็ตามก็แค่รับใช้มนุษย์ ไม่มีทางบรรลุมรรคบรรลุผล นี่แต่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีสติปัญญา เนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ หยิบอะไรมาพิจารณาก็รู้เห็นตามความเป็นจริง เราเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เราก็เอาสติปัญญาที่มีในเรานี่แหละมาสั่งสอนอบรมใจเรา นี่เราฝึกได้มนุษย์ต้องฝึกเพราะมนุษย์ฝึกได้ เมื่อฝึกแล้วก็อยู่สูงได้ อันนี้เราเป็นสิ่งสำคัญฉะนั้น ขอให้ตั้งอกตั้งใจนั่งไปเถอะ ก็ใช้เวลาพอสมควร นะขอให้พยายามตั้งอกตั้งใจกันจนกว่าจะได้เวลา